Auto Update ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของเรา และวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับอาวุธปืนรุ่นใหม่ล่าสุดจากประเทศโปแลนด์ที่เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งกำลังเป็นที่สนใจในวงการอุตสาหกรรมป้องกันประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะในยุโรปที่เทคโนโลยีด้านการทหารกำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว ปืนรุ่นใหม่นี้มีชื่อว่า ดับเบิลยู อาร์ ยี่สิบห้า Falcon เป็นผลงานของบริษัทอุตสาหกรรมอาวุธชั้นนำของโปแลนด์ที่มีความเชี่ยวชาญในการผลิตอาวุธเบาและยุทโธปกรณ์สำหรับกองทัพ ปืนรุ่นนี้ได้รับการออกแบบเพื่อให้มีความแม่นยำสูง น้ำหนักเบาและสามารถใช้งานได้หลากหลายทั้งในสภาพภูมิประเทศต่างๆ รวมถึงการใช้งานในเมืองหรือในภารกิจพิเศษของหน่วยรบ ดับเบิลยู อาร์ ยี่สิบห้า Falcon ใช้กระสุนมาตรฐาน NATO ขนาด ห้าจุดห้าหก เอ็กซ์ สี่สิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งเหมาะสำหรับการใช้งานร่วมกับหน่วยทหารของประเทศพันธมิตร ตัวปืนมีระบบการยิงแบบกึ่งอัตโนมัติและอัตโนมัติ สามารถสลับโหมดได้ตามสถานการณ์ โดยอัตราการยิงอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ นัดต่อนาที และระยะหวังผลอยู่ที่ประมาณ หกร้อย เมตร ทำให้เหมาะสำหรับภารกิจต่อสู้ระยะกลางถึงไกล หนึ่งในจุดเด่นของ ดับเบิลยู อาร์ ยี่สิบห้า Falcon คือวัสดุที่ใช้ผลิตตัวปืนซึ่งเป็นโลหะผสมและโพลิเมอร์คุณภาพสูง ทำให้ตัวปืนมีน้ำหนักเพียง สามจุดสอง กิโลกรัมเท่านั้นช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถถือยิงได้นานโดยไม่เมื่อยล้า อีกทั้งยังทนทานต่อแรงกระแทกความร้อนและสภาพอากาศที่หลากหลายระบบรางของปืนยังรองรับการติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้เต็มรูปแบบ เช่นกล้องเล็งไฟฉายหรือเลเซอร์ช่วยเล็ง ดับเบิลยู อาร์ ยี่สิบห้า Falcon ยังมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยที่มีการออกแบบมาอย่างดี มีตัวล็อกนิรภัยหอลายจุดเพื่อป้องกันการลั่นไกโดยไม่ได้ตั้งใจ และยังมีระบบควบคุมแรงถีบที่ช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถควบคุมปืนได้อย่างมั่นคงแม้ในการยิงต่อเนื่อง ปืนรุ่นนี้ยังผ่านการทดสอบภาคสนามมาแล้วหลายครั้งในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน ทั้งทะเลทรายป่าเขาและเมืองจำลอง สำหรับราคาของปืน ดับเบิลยู อาร์ ยี่สิบห้า Falcon ในปี สองพันยี่สิบห้า อยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อย ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งแสนสองพัน บาท ราคานี้ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมและชุดแต่งที่ลูกค้าต้องการ ซึ่งอาจปรับเพิ่มขึ้นหากมีการสั่งซื้อเป็นจำนวนมากสำหรับหน่วยงานทหารหรือองค์กรพิเศษ ทางรัฐบาลโปแลนด์ตั้งเป้าที่จะใช้ปืนรุ่นนี้เป็นอาวุธประจำการหลักสำหรับทหารราบ และมีแผนที่จะส่งออกไปยังประเทศในยุโรปตะวันออกและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงเริ่มมีการเจรจากับพันธมิตรใน เอ็น เอ ที โอ เพื่อใช้งานร่วมกันในภารกิจต่างๆ Auto Update จะคอยติดตามข่าวสารและการทดสอบภาคสนามของ ดับเบิลยู อาร์ ยี่สิบห้า Falcon อย่างต่อเนื่องและจะนำข้อมูลใหม่ๆมาอัปเดตให้แฟนๆได้ทราบก่อนใครฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเนื้อหาที่น่าสนใจ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ